นี่นะทุกคนเลยเขาก็สิมาเก็บพักนั่งตู้เนาะนี่เก็บกับหลานหนึ่งหอมๆเลยเนาะหลานหนึ่งหอมว่าหนึ่งหอมบ้างเนาะหอมหอมกหอมหอมเมนบ้าเลยก็หอมหอมหอมบ่ไปกันทังนี่กบหนอเขาบอกเาได้ออมกินแมลงเนาะนี่ที่เขาเก็บผักไว้เนาะเขาก็กษมาออมใส่กบตัวนี้ๆเนาะพี่น้องไม่ อ่อมเสาะคบเนาะนี่คบใส่เว็ดเนาะนี่ใส่เว็เนาะคืนนี่เนาะเฮาก็สิมาออมกินตอนแงพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่ๆด้เนาะอ่าเด็ดยอดบวบแล้วก็ไผตู่พี่น้องเอ้ยใส่ออมคบแรงบรรยากาศวันนี้ก็ลมเนาะล่ะนึงยลมแห้ง่ล่ะนึงแห้งอะดิลมพัดแห้งเนาะเก็บผักนางตู่อยู่พี่น้องเอ้ยนี่อยู่วนีเนาะมีหลายอย่างอยู่ผักเฮาก็เนาะล่ะนึง ว้าน wow, ah, <c ười> ี่พี่น้องเห็นแล้วสิก็ใช้กล้องหน้าให้เบิ่งเนาะใช้กล้องหลังให้เบิ่งนี่อะได้กบบวัแล้วพี่น้องให้เบิ่งสติสติสิดอ่ะดึงได้ป่ะฉีออกบัตเครือเลยเบิ่งมันก็จะหนั้นไหนเนาะนี่ได้แล้วโอเคยสิได้พี่น้องเลยสิได้กินเนาะนี่ได้อีกแล้วภูมมุดกะครบสติอ่ะแล้วนึเนาะ หมูใหญ่พันไดเนาะพอดีกินนี่เอาไปนี่ค่ะพอดีแกงพี่น้องได้ใส่ได้ใส่แกงหู้มุดก็ลายใช่ปะนี่เอาละนึงนี่น้ำปรุงอาเนาะตอนนี้ก็คือว่าไก่กะลักกินเข่าแล้วปรุงอาเบิ้ลชีบไล่มันก่อนเชื่อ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 ถ้าใครแย่งก็ลายทังผัวแปลว่าอยากแกงน้ำมันเต็มที่รบ ต้องหาปิดเอารถปิดเอารถเนาะแล้วนกซีเรีไล่ใกล้ออกไปก่อนมานี้มปลุกอเช่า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 เชปดีลัวสาวตีบสาวดีสาวล่าเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกันานนึอีกแล้วนะพุ่งอ่าเนาะมื้อนี้ร้านนึงกสิพาไปลงอามาพาไปลงอามาเบิ่งหลานนึงเลจูงัวคือเก่าเนาะแล้วก็สิทายเบิ่งคอกไก่เนาะเฮ็ดแบบใหมยๆงามงาเด้อนะพุงอ่าเนาะเฮากนเนาะุงอ่าเนาะเราสิไปพาดอมส่วนมแต่งใหญ่ๆออกหอกนพุงอ่าเนาะเฮากไปไปนํากันนพุงอ่าเนาะสิเป็นไดกไปเบิ่งนํากันส่วนคอกไก่เฮาก็ไปุงอ่าเนาะ ตอนนี้กะยางไปง็นกันเนาะถ้ากล้องสั่นก็ต้องโค้ทุกไพ่ดีเนาะถ้าหลานนึงว่้ยเพื่อก,กันแหละประการใด็เพราะถูกไพ่ดีเนาะไปเป็นการฟู้กระสิหอดเลยยางแต่หึงนะเนาะเพราะม่นก็อยากไกลเนี่ยไปไกลสิหอดเลยนี่นี่เดี๋นักปราะดูอ่านเนาะหลานนึงก็ะสีไายกล้องหลังให้เบิ้งเนาะ ตอนนี้ร้านหนึ่งจะต้องถ่ายกล้องหน้าพรุ่งอาหารเลยเบิร์นก็เนาะเบิ่งและชมทิศของร้านนึงเนาะฟูโคกไก่ขิดมาเลยอันนี้ก็สั่งมาเนาะพรุ่งอาเนาะคึ้แย่งเลยแต่ว่ามันฟูใหญ่กว่าเนาะยืดอีกนับพรุ่งอาเนาะตอนนี้กะฟูฮะฟูข้อไก่ยืนทางในฟูนับปรุงอาารเนาะ กายเฮ็ดกวงอยู่เนะเาะไอหลานนึงก็สิถ่ายเฮ็ดเบิง่งเรื่อยๆเนาะน้าห้องกี่กวงแห้งนะเฮากาพุู้ผูไปน้ากายถ่ายกล้องหลังให้เบิ่งแล้วนะพนะวงาเนาะถ่าเบิ่งกล้องหลังคนหลานนึงกันเลยเนาะกาก็ในแต่เบื้องกล้องหลังนะพนะวงาเนาะไปเบิ่งน้ำกันเนาะ นี่ข้ากระชี้มะก็บหมกบวบเนาะมึอนี่เนาะนี่เก็บหมกบวบไปใส่แกงหรือว่าอ้อมอ้อมกบเนาะมึอนี่สิออ้อมกบกินพี่น้องเลยเมนูกบมึอนี่กำลังไขประตูหัวอยู่เนาะข้ากันสิเข่าไปเอาหมกบวบพี่น้องเลยกับลาหนึ่ง โอ้ดอกมันยอดมันดอกมันดอกลายแท้เลยกล้วยเขากะกล้วยดานหนึ่งหมากมันณาห์แม่ลานหนึ่งพี่ตู่เก็บมันละล้านหนึ่งน่ะเด็ดเนาะเมนเด็ดเลยไปใส่เด้อ้อมเด้เก็บไปใส่อ้อมเนาะเดี๋ยวนี้โบเมนพักตู่น้องโรงงานโบเมนล้านหนึ่งจะต้องเด็ด ลานหนึ่งก็ได้เบิ่งชิติชิายกองหน้าเนาะจังเห็นว่าสองคนเนาะนี่นะทุกคนเลยเขาก็สิมาเก็บพักนั่งตู้เนาะนี่เก็บกับหลานหนึ่งหอมๆเลยเนาะหลานหนึ่งหอมบ่านหนึ่งหอมบ้างเลยหอมๆเมนบ้าเลยก็หอมๆหอมบ่ไปกระถางก็เนาะให้กระถางเนาะเอาก็ได้ฮ่ามึงเนี่ย นี่จะมุดพี่น้องเอ้ยพักกันเลยกินหมุกเทนแล้วนี่กินหมุกเทนพักนักลงงนะานเนาะฮะเด็ดอยอดบวบแ,แล้วก็ไผ่ตู้พี่น้องเอ้ยใส่ออกกบแมลงบรรยากาศวันนี้กรล่มเนาะล่ะนึงลมแห้งเวลาหนึงแห้งอะดิลมพัดแห้งเนาะเก็บพักนั่งตู้อยู่พี่น้องเว้นนี่อยู่ชวนนี่เนาะมีหลายอย่างอยู่พักเ้างกันน่นละนึง ได้ได้หลายได้พอได้อพอได้เนาะมือเงาอีกหนึ่งหนึ่งสติ๊ดสิเดโอ้สติก,กันเนาะจับกล้องกับมือก,กับยังถึกถือหน้ากล้องเลยพี่น้องเลยนั่งตู้เ้าก็บแอย่างงามไปไหนเนาะหลานหนึ่งไปน้ำมาหลานหนึ่งไป,ไปสิพากันมาเก็บอะไรเงี้ยดอกบวบดอกบวบเนาะ น,น,น,นี่มีตะมดเนาะเราก็สิมาเก็บกันมีหมอกหมากวันละหนึ่งหาเนื้อมยูเห็นหมอกหมากหอวงห่วหนึ่นนงไปได้บานี้ว้านี่พี่น้องเห็นแล้วจีก็ใช้กล้อ,องหน้าให้เบิรงเนะาะใช้กล้องหลังให้เบิรงนี่ได้หมวกบวกแล้วพี่น้องให้เบิรงสติสติดอ่ะเอามุดหลายให้ใส่อ้อมเนาะ ฮะนึงดึงเอ่ะก็คืออย่างเงียบดึงได้ป่ะฉีออกบัดเคลือเลยบึง้งมันกะอยากอันนั้นไหนเนาะนี่สิได้แล้วลโอ้เคยฉี่ได้พี่นอ้องเลยสิได้กินเนาะเคยฉีได้กินมุดครบไปก่อนเลยอันหนึ่งก็ได้ส่วนเท่ากัน ให้มีอีกว่าหล่ะนึงเนี่ยมึงดูมีอีกว่าจังหมากใส่ออมนี่เนาะใส่ออมกบออมกบทักใส่เบ็ดเมื่อคืนนี่พี่น้องเว้ยนี่หมากนี่กำลังหมังในน้อยพี่น้องเว้ยนะเห็นปะสามสี่หมากเห็นอหมากน้อยนี่ลายอยู่พี่น้องกำลังหมักน้อยน่ะหมากมวยใหญ่น่ะหมากนี่กะมันหมากมวยใหญ่เนาะ เกระใส่นี่หมางนี่เห็นเนาะพี่น้องเว้ยนี่นี่นี่ได้อีกแล้วผูมุดกะครบสติอ่ะแล้วนึงเนาะมุดครบเลยผูมุดกะไรใช่ไหมพี่น้องเว้ยนี่เห็นนี่เด้หมางนึงพี่น้องเว้ยอ๋อมีแต่มุดพี่น้องเบิ้งมุดนะเบิ้งเบิ้งสตินะเก็บยากเนาะนี่หมางนี่โอ้ใหญ่ปันใด้เนาะเขาดีกิน พี่น um, ้องเอ้ยใส่ออมเนาะหอมกบเบิ่งไปหาอีกลานนึงนี่ก็อยู่สวนกล้วยเนาะสวนกล้วยแล้วก็สวนหลายอันหลายอย่างนู่นอีกลานหนึ่งนีหลายอย่างเนาะพักก็ได้โอ้น่าจะเบิดได้เนาะหมากมาเนาะหาเนาะขู่ตรงนี่ยมันขึ้นตามต้นกล้วยพี่น้องเอ้ ร้านหนึ่งกมุดครบพี่น้องเว้ยนี่หมากนี่พี่น้องเว้ยตีกับสีเก็บเอาแล้วน่าช้ำนีดกะดีแกงพี่น้องเว้ยใส่ดีใส่แกงหัวมุดกับลายชักนี่เอาแล้วหนึ่งมุดลายพี่น้องเว้ยกล้องกับสั้นเนาะมุดลายตีกับโมกาเขาเก็บเอามุดนะอ๊า madam 0,0,0,0,0 00 grandgoc?.. g u horror, ma, ng, ay, source, i d e l i n e งไทย i s t น n a o l <Charl> l a no nervous soon might London Holmes can make babies but will be neglected in 벤 ência ้ i m อ t the best option w i l ล be sociedad week ל ล t h r e a t ง n terrible f u n ้ y gli cards will b h m a y h a i ย i e งแ4่ n n t 1 uh, <which S> 2> <Huh? S> 1 <there. S> 2 2 0 u n n i l m a งน้ํา n ม e d g n y n g a n c h t n i p h i n o i c a l n g l n m เห้ทำไมนะเอาลานนึงจับนี่ปร pues ุงอาลานนึงเห็นอยู่ข้างในปุ้งอะอาจจะอยู่ข้างในเฮงจับมืดเลยนี่เห็นว่ปรุงอ่านี่นอนน้อยไม่เด้เนาะนี่นับปรุงอาผู้ล้านนึงกะสีหาเลาะเบมึงน้ำไมเห็นปรุงอาเบิ้งอีกเทือนเนาะเห็นนอนน้อยนอนนั่นกะมึงลานี่เอาออกไปปรุงอาเห็นเนาะ น้อะร้านหนึงเห็นเนาะไปไปน้กันเนาะยกันเนาะโดยผู้นกอะให้เติมนอลามาเอากะบ่เื่องข้าวุนกันเนาะปลามานาะววาสมีบ่ถ้าบ่มีร้านนึงว่าอู้นอเดียวกินอิ่มดีบุญบ่มีเนาะตัวนี้เนาะปลาหมได้ชับ ไปไปน้ำกันหามบวบยื่นไปล่หมออือนเนาะตอนนี้กะถหมอบนนอคที่กินได้รวยยงกินนี่โกน้ำไม่อ่ะดอกหม้อเอม้อน้ำรุ่งอาเนาะตอนนี้กะ เติบแล้วเนาะบ่ว่าตอนนี้ก็ไม่ถึงค่อยนะใส่ๆๆบ่ตองเลยป้อป้าปาเหงแฮงสอันเครืยน้องมันอาจจะน้อยแฮง่ลงอาจจะเห็นดเนาะูอันนี้กอันูนี่ยาวๆเลยันนี้เนาะเฮากสิเอาขึ้นไปเลยูก็ได้หลายพซ่ํานี้เนาะได้กินแล้วเฮาไป Bài nhà hà Bà nice oh, nhà bên ông gà. Nhà hút hai. Bà Nhà lạt bắt một quân điện hảo có hảo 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 mì có mì khưa. Ọc nó này อันนี้คือกล้วยหอมมาตาฝั่งไทยเนาะนี่กล้วยฝ่นออกมาเนาะเนี้ยพันมาแต่ฝุ่นเนาะกล้วยไข่พี่น้องเอ้ขคักๆเชฟเชบอ่ะเรื่องกุองพางห้ากระไลพ่พอสมควรอยู่นี่เนาะไปลงอ่าเนาะตอนนี้ก็คือข้อใกล้หลาน,น,นก็สิเลห้เบึงก่อนเนาะไปจ,จังลงไป ไงงัวจูงงัวน้ำกันเนาะเลาะบนเขาเลาะบนเนาะเอากระปู Fine> ่นไก่น้อยเนาะอันนี้กระปู่าเงี้ยกันแฮ้อาจจะมีลายตัวอยู่ข้างในผูนะฮะกะมันตื่นกระกลุ้งเติบเนาะ พอดีให้ใกล้อยู่น้องปลุงอ่ะเนาะตอนนี้กะพุมาหากะปลากระลอ่ะเนาะตอนนี้กะสีลงไปน้ำกันก็น้องปลาดุงอ่ะไปนลูกันก่อนเลยนี่น้องปลุงอ่ะเนาะตอนนี้สติแบบกำลังจุไฟหนึ่งเข่าน้องปลาปลาุงอ่ะเนาะเมนว่าสติโดยหนึ่งเข่าโอ้สบายดีเนี่ยสบายดีมาหากระไฟสติป่อหากระไฟบรเห็นจุไฟ สีได้หนึ่งเข่าอีบ่นี่ปรุงอาเนาะเขากะกะไฟโมเห็บดบ่อนเนี่โดยภูน้อเขากะหากระไฟบมเห็นแล้วเนาะภูอย่างหน้าเขากะภูน้อยังเด็ดอยู่เนาะปรุงอาเนะาะภูเขากะส่วนกวุ้ยกระยูภูภูน้อแบ่ในก็สซีแบบทางายางลงไปลุ่มก็ไปเนาะเขากะ หากาไฟบ่เห็นสิได้นึงเข้าอยู่บ่เนาะปรุงอ่ะตอนนี้ก็เนาะโอเคนี่เนาะปรุงอ่ะเนาะตอนนี้ก็คือว่าส่วนก้วยเนาะอนีก็คือนั้นก็อยู่ส่วนก้วยเนาะเดี๋ยวนีก็เนาะปุงเนาะอ้มะก้วยก็ออกอยู่เนาะเฮากมุดแรงกหลายนพนเเฮาก็ย่างไปนํากันเนาะหาเลาะเข้าเลาะยาก่อน มงนะึงงานกนระลายน้อพวงหานเนาะที่ส่งบ่เลยไะย่างลงไปน้ำกันเนาะูเขผากะเป็นเป็นมีดเป็นงอกบ่เลยน้าเขากะอ่านหนึ่งกระไะย่างลงไปน้ำกันเขผากะโบงงามปันไดนนะ้ออย่างนี้เนะาะเขผากะตัวง,งามตัวโบงงามเนาะเธอะให้กะ นะนะนะโอเคปปนี่นรเนาะนี่คือว่าไก่กับรักกินข้าวแล้วปรงอาเบิ่งสิปไรมันก่อนบัดนี้ักกินข้าวเก่งเด้ไก่กุละนี่สิางมาทางนี้เนาะเพราะว่ามันบ่มีหญ้าเนาะตไปเปขี้ตมมันอ้อนอาอนี่เมันนิ่มๆชช ผู้เขากะออกมิดแล้วกำลังสิสุกเนาะกำลังเดืองเนาะพลุงงานเนาะตอนนี้กระลายไก่ก็บลายนึงกะเชื่อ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 ลายนึ่งกระสีขาวทางในเนาะเขาโล่เขาเฮเบิ้องเนาะปเพราะว่าคือสีเขาไป็นลายไก่เนาะพลุงงานเนาะตอนนี้กะภูกำลังเหลืองนพลวงงานเนาะตอนนี้กะจะได้เกี่ยวแล้วบังนี่ โอเคเนาะอย่าไปดักกันน้อยนี่ถ้าใครแย่งก็ไล่แย่งกูแต่ว่าอยากเกลงน้ำใหมเต็มที่รูปก็ต้องหาปิดเอารถปิดเอารถเนาะหลานก็จะไล่ไล่ใกล้ออกไปก่อนมาเนี้ยน้ำพลิงอ่ะเช่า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  เฮ да. ้ยเนาะเฮากะผู้ออกไปเลยเยกทางออกกันเลยไปนี้เฮากะผู้หญยากลายเฮงไปเกี่ยวให้หาให้ง่วกินก้อนเบิ่งนี่หลายหนึ่งกะคุณเนาะเราไปเขากันเลยงามๆช่วงนี้ก็เขากะล่งงามผู้เดืองเลยตัวนั้นกะอย่างนี้เนาะเฮากะโทรดีเกี่ยวเลยเบิ่งนี่หลายหนึ่งกับบุคุเนาะ พว่าร้านกับแบบร้านหนึ่งต้องใจว่าเก้านรุงาารนะตอนนี้กันนะเฮากะผู้ย่างลงไปน้ำกันนงาไปลวข่าสูงลงเบบงนะนี้กัไปย่างน้ำกันโอ้ย่งยากแหงเอากพูน เขาหรือหยากระมีเนาะบูวจะกินยังไปน้ำไปร้านก็ซื้อเงี้ยยางกลับแล้วเนาะเอากับบัวได้ลงไปจุ่งว่าให้เบิ้งแซบถ้าเบิ้งคลิปหนาตะโตเลยนับประวัตินะถ้าเบิ้งคลิปหนาก่อนเนาะเอากะคลิปตัวนี้ก็คงสีบัได้ไปไล่ว่เลี้ยงว่าแล้วหลายหนึ่งกะเพราะว่ากะหลายหนึ่งกะว่าหลายหนึ่งแบบแปลว่ายากแบบ มัวน่ะจูงวัดเนาะเพราะว่ากามีคนจูงน้ำลายเนาะเฮากาเนาะลายนกศิริออกแล้วเนาะลายนกศิริลงไปจูงมั่วสองสามตัวอีกแล้วน้ำบรูหาเนาะไปตอนนี้กาศิได้จบคลิปฟโรนี้แล้วตอนสิไปกาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจสติีับสตีกับสลาเนาะสลาหนึ่งน้ำบรูหาเนาะตอนนี้กาถึงเวลาจบคลิฟของหลายหนึ่งแล้วหลานนึงว่าพิเศษเป็นกันได้โครู้เพื่นเนาะเขาก็สั่นกับโครู้เพื่อนดีน้ำบรูหาเนาะ วุ้นโอเควุ้นจบคลิปแล้วก็ต้องล็อกตัวงาเบ้างก่อนเนาะโอเคสบายดีเจอกันใหม่รอบตัวงนนเนาะจบคลิปเท่านี้แล้วบาย